ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับแอนอรดีแอนอรดีขอถามว่ารู้หรือไม่ว่าชื่อแอนมาจากไหนพี่น้องพอฟังเฉลยแล้วเซอร์ไพรส์มากๆเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปะหนุ่มเจียราสิภาพไปหาคำตอบคำว่าซื้อแอนนี่มาจากแอนไหนกันแน่จิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมสำหรับแอนอรดีซื่อนี่หลายผู้หลายคนรู้จักกันดีนะฮะแต่คำว่าซื่อว่าแอนล่ะ แอนนี้มาจากไหนเออเมื่อนี้แอนอรดีออกมาเว่าเองออกมาเคลียร์เองเลยพี่น้องครับผมว่าแอนนี้มีที่มานะจ๊ะก่อนสิไปฟังเรื่องเล่านี่ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกดติดตามช่องจีละเล่นด้วยนะจ๊ะแสดงความเห็นเขามากกันได้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องเล่านี่ออกมาจากแอนอรดีเป็นคนบอกเองเลยพี่น้องครับบอกว่าจังซี่ ที่มาของชื่อเล่นแอนในวันนี้ ชื่อเล่นแอนในวันนี้แม่ของแอนเล่าให้ฟังว่าตอนแม่อุ้มท้องแอนได้หกเดือนแม่ไปที่เซนโทซาขอนแก่น เหมือนแม่ไปเจอคุณแอนซีเรียมโดยบังเอิญซึ่งในตอนนั้นคุณแอนซีเรียมได้มาโชว์ตัวที่ห้างนั้นพอดี แม่ก็คนหนึ่งในนั้นที่ตื่นเต้นและอยากเห็นดารานักแสดง ช่วงอลหม่านวุ่นวายด้วยความที่คนมุงก็เยอะมากเออ แล้วคุณแอนซีเรียมก็กำลังจะเดินออกจากจุดที่จัดงาน ระหว่างนั้น แม่บอกว่าคุณแอนวงเล็บสี่เหลี่ยมเดินมาจับและลูบท้องแม่ ถามว่ากี่เดือนแล้วคะ แม่แอนคือแบบอ้ายประทับใจมากดารามาจับท้องมาคุยด้วยแม่บอกว่าคุณแอนซีเรียมตาสวยมากตาโตคือสวยอะสวยคือสวยสวยทุกอย่างวสันแอนอรดีว่าได้มาดีพี่น้องครับเออแล้วอรดีก็ได้กำเนิดขึ้นมาโดยที่มีชื่อเล่นมาจากดาราคนนี้นั่นก็คือคุณแอนซีเรียมเออ และวันนี้ก็บังเอิญมากที่แอนได้มาถ่ายรายการแล้วเจอคุณแอนอันดับแรกคือดีใจมากๆอยากบอกว่าชื่อของหนูมาจาก จอนอ ชื่อของหนูมาจากจอนอ มาจากจอนอแปลว่าอะไรชื่อของหนูมาจากเจ้านางสิบอกเออ เป็นวะชื่อของ <laughs> มีจังหวะที่ได้บอกจนได้อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว มาจาก จนจนจนเออจนจุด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  ก็มีจังหวะที่บอกจนได้ รีบถ่ายรูปส่งให้แม่ดู แม่ก็ดีใจมาก คุณแอนน่ารักและเป็นกันเองมากๆค่ะ คือรู้สึกโชคดีที่มีโอกาสได้มาบอกคุณแอน และได้ร้องเพลงให้คุณแอนฟังนะคะ แล้วก็เป็นลูกครูพี่น้องครับผม แอนอรดีและแอนซีเรียมพี่น้องครับผม ที่มาที่ไปของซื่อเพิ่นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเออ นึกนี่มีมีหลายคนมาคอมหมอคอมเมนต์มีคนมาพูดคุยพี่น้องครับผมนี่พี่น้องว่าสินะฮะ นี่หนึ่งคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อนึกถึงอายุกับหน้าและรูปร่างคุณแอนซีเรียมแล้วขนลุกเลย ยังกับสาว สองพัน ปีเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่จนออกมายืนสวยๆอยู่ข้างๆกัน ความสวยของเธอก็ยังสะพรึงไม่ลดไม่ลดน้อย ร่วงโรยเลยค่ะ ออร่าสง่าและสวยมากๆ ทั้งสองแอนเลยค่ะวาซ่าน สวยทั้งสองแอนค่ะงามทั้งสองแอนจ้าวาซ่านพี่น้องครับผม สวยทั้งคู่ค่ะ เอาอีหลีพี่น้องครับหนุ่มจิราบอกว่างามงามอีหลีงามทั้งคู่เลยนะฮะแต่ว่าไปแล้วเรื่องของการที่มีซื่อดารา กับซื่อของเฮานี่ หนุ่มจิราคือกันได้พี่น้องครับอีหลีอันนี้บอกเรื่องจากของในจังหน่อยพี่น้องครับ ยางข่อยนี่พี่น้องครับ ซื่อเหล่นซื่อว่าหนุ่ม ซื่อจริงซื่อว่าอิสรพงษ์ ซื่อหนุ่มนี่มาจากดาราเหมือนกันนั่นก็คือพี่หนุ่มสอนราม หนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์พี่น้องครับผมตอนนั้นพี่หนุ่มสอนรามดังดังแม่ข่อยก็เลยตั้งซื่อหนุ่มข่อยนี่เป็นซื่อกับหนุ่มสอนรามพี่น้องครับผม ส่วนอิสรพงษ์เนี่ยมาจากซื่อของพอเอ้ยมาจากซื่อของหัวหน้าของพอ ซื่อเล่นแม่เป็นคนต่างตามซื่อดาราซื่อจริงพ่อเป็นคนต่างตามซื่อหัวหน้ามาจากซื่อของหัวหน้าพ่อข่อยคืออิสรพงษ์หนุนภักดี ตอนนั้นพ่อเป็นทหารอยู่เออแล้วพ่อก็เลยอิสรพงษ์ของหัวหน้าเนี่ยมันเป็นซื่อลูกเป็นหัวหน้าก็คือเออซื่ออิสรพงษ์ซื่อลูกก็เลยซื่ออิสรพงษ์คือกันพี่น้องครับกลายเป็นซื่อดาราบวกกับซื่อหัวหน้าก็เลยกลายมาเป็นซื่อข่อยเออ ส่วนหนุ่มจิระดิบันนี่เดี๋ยวใครที่บ่ายในมือหลังๆกันแล้วกันนะฮะ <laughs> เอาพี่น้องครับผมได้รู้เรื่องราวที่ไปที่มาของคำว่าแอนแล้วนะฮะแอนอรดี มาจากแอนซีเรียม อุ้ยน่ารักแห้งพี่น้องครับผม ได้ทำตามความฝันของแม่และความฝันของเจ้าของพี่น้องครับ มากไปกว่านั้นก็คือ มันประทับใจนะ วันหนึ่งที่เราได้ชื่อเขามาเป็นชื่อของตัวเอง และวันนี้เราได้เจอเขาแล้ว นี่เป็นมุมดีๆพี่น้องครับ ที่หยิบยกมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะในรายการจักรวาล ลูกทุ่งก็บักหลาหนุ่มจิระ จิละเล่นจิละเล่ามา สิเว่าสู่ฟังกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามช่องจิละเล่นด้วยนะจ๊ะไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ